นี่ครับบุเรงบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ คุยกับบุเรงนองสักหน่อย ว่าเป็นไงบ้าง
เขาปากเขียวจะตายอยู่แล้วแต่มึงไม่สู้ โอ้ยปากเขียวมันแล้ว ไปยืนรอให้เขาออกก่อนมึงไม่ออก ออกได้ทีเดียวก็กระโดดถอยออก ทีเดียวกระโดด
ตายตาย
ปากเขียว
เอาไหมเอาไหม
ยกสี่ปากเขียว
คนละอย่าง
อ่า
เอาน้อง
สวัสดีครับน้องชายบุเรงนอง เป็นไงบ้างครับวันนี้เราสู้พี่เขาไม่ได้รุ่นอาวุธไหนครับผมที่ดูเป็น
ก็ เยอะอยู่ครับ
น้ำหนักนี่มีปัญหาไหมครับผม
ไม่มี
ไม่มีนะสู้ความเก่าไม่ได้นะ
แล้ว พี่เขาอาวุธเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ หนักอยู่ครับ
เหมือนเราเตะเขาแล้วเราเจ็บเองอะไรแบบนี้
ก็ มีบ้างครับ
เราเห็นยกห้าเราก็เล่นขึ้นมานะ
เราชนะรวดมากี่ไฟต์เนี่ย
สี่ครับ
สี่ไฟต์รวดเลยสนุกเสร็จแล้วเนาะ
สนุกไฟเนี่ยนะ
คิดว่ามีอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำแล้วมันทำไม่ได้วันนี้
ก็ ทั้งเดินต่อยเดินเตะครับ
มันติดติดขัดขัดไปหมดใช่ไหมพี่เขาจุกจิกเหรอ
ครับ ใจใจมันสั่งได้แต่แรงไม่ค่อย
อ๋อ
คิดได้ทำไม่ได้
คิดได้ทำไม่ได้ น้ำหนักเกี่ยวไหมลูก
อืมไม่ครับ
เป็นเวทถนัดเนาะ ครับ อ่าอยากขอโทษใครบ้างลูก
ก็ขอโทษชาวแฟนมวยด้วยนะครับที่วันนี้เต็มที่แล้วครับ
ให้กำลังใจนะแล้วสู้ใหม่ครับขอบคุณครับ
บุเรงนองครับ ผู้ชนะสิบทิศแต่วันนี้มาแพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเอาไว้ใหม่โอเคโอเค